สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะ JK โนมาแนะนำที่ดินแปลงสวยมากๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่รักธรรมชาติค่ะ ครบจบในแปลงเดียวนะคะ ทุกท่านในราคาหลักแสนเท่านั้นค่ะ วิวภูเขาชมพระอาทิตย์ขึ้นตกทุกวันนะคะ บรรยากาศดีๆนะคะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยการพักผ่อนเลยทีเดียวนะคะ แปลงนี้นะคะมีพื้นที่ ยกแปลงนะคะ 34 ไร่ 3 งาน 12 ตารางวาค่ะ เจ้าของขายยกแปลงนะคะ ภายในแปลงของที่ดินแบ่งออกเป็น 4 ส่วนด้วยกันนะคะทุกท่าน มีสระน้ำ 7 ไร่ มีน้ำนะคะ สามารถจับปลาได้เลี้ยงปลาได้นะคะ มีนา ไร่ สวนป่าเบญจพรรณ และสวนป่าต้นสักทองนะคะ อายุก็ 10 ปีแล้วค่ะทุกท่าน ที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดถนนคอนกรีต มีไฟฟ้า มีประปาพร้อมเลยนะคะ ฝั่งสระติดกับแผงโซลาร์เซลล์บางจากค่ะ ฝั่งตะวันตกห่างไป 1 กิโลเมตร เป็นบริษัทนะคะ ยูนิคทำตอหม้อ คาน ทางด่วนโทเวนะคะทุกท่าน ราคานะคะ ราคาของที่ดินแปลงนี้ไร่ละ 270,000 บาทค่ะ 34 ไร่ 3 งาน 12 ตารางวา เจ้าของขายยกแปลงนะคะทุกท่าน ราคาเบาๆนะคะ แต่แปลงค่อนข้างใหญ่นิดนะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้าไปได้นะคะ ไปนัดชมนะคะทุกท่าน ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับการประกอบธุรกิจต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะทำเป็นที่จัดสรรแบ่งล็อกนะคะ หรือว่าทำโฮมสเตย์ทำรีสอร์ทได้หมดนะคะทุกท่าน วิวสวยค่ะ วิวภูเขานะคะ งดงามค่ะทุกท่านธรรมชาตินะคะ อยู่ที่ตำบลหนองแกอำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรีโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนค่ะ ค่าโอนผู้ซื้อเป็นผู้ออกนะคะ สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่อาศัยเองหรือว่าลงทุนต่อนะคะ สามารถติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ ไม่ว่าจะขอชมแปลงหรือว่าขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถคุยกันได้นะคะ กับผู้ขายโดยตรงเลยสำหรับวันนี้ JK นกใส่รายละเอียดไว้ให้ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ